เงาของความรัก กระครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อก้องภพ เขาเป็นชายที่หลงใหลในความรัก เชื่อว่าความรักจะนำมาซึ่งความสุขอันเป็นนิรันดร์ วันหนึ่ง เขาตกหลุมรักหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ารัฐ และทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้เธอรักเขากลับ ในช่วงแรก ความรักของเขาเต็มไปด้วยความสุข แต่ไม่นานก้องภพก็เริ่มกังวลว่าหากวันหนึ่ง รัฐเปลี่ยนไป หากเธอรักคนอื่น หากเธอจากไป ความสุขที่เคยมีเริ่มเปลี่ยนเป็นความกลัว ความหึงหวง และความไม่ไว้วางใจ ทุกครั้งที่รักคุยกับชายอื่น เขาก็รู้สึกไม่สบายใจทุกครั้ง ที่เธอห่างจากเขา เขารู้สึกว้าเหว่ สุดท้ายความรักที่เขาเคยคิดว่าเป็นความสุข กลับกลายเป็นความทุกข์ที่ใหญ่หลวง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสับสน ก้องภพเดินทางไปหาพระอาจารย์และถามว่า หลวงตาขอรับ เหตุใด รักของข้าจึงนำมาซึ่งความทุกข์ ทั้งที่ข้ารักนางสุดหัวใจ พระอาจารย์ยิ้มและพาเขาไปยังสระน้ำและกล่าวว่า จงก้มลงมองเงาของเจ้าบนน้ำ ก้องภพก้มลงมองเห็นเงาของตนเองสะท้อนบนผิวน้ำอย่างชัดเจน หากเจ้าต้องการจับเงานี้ เจ้าจะทำอย่างไร พระอาจารย์ถาม ก้องภพจึงลองใช้มือตักน้ำหมายจะจับเงา แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ ผิวน้ำก็ยิ่งกระเพื่อม และเงาของเขาก็ยิ่งแตกกระจาย พระอาจารย์หัวเราะเบาๆ และกล่าวว่า ความรักก็เป็นเช่นเงา หากเจ้าพยายามดึงมันไว้ให้แน่น เจ้าจะไม่มีวันจับมันได้ แต่หากเจ้ารู้จักมองมันอย่างเข้าใจ และปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ มันก็อาจจะสงบนิ่งและงดงามตามวิถีของมันเอง ก้องภพนิ่งไป พระอาจารย์กล่าวต่อ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ เพราะความรักมาพร้อมกับความยึดติด ความกลัวและความคาดหวัง แต่หากเจ้ารักโดยไม่ยึดมั่นถือมั่น รักด้วยความเมตตา ไม่ใช่เพื่อตนเอง เจ้าจะพบว่ารักนั้นงดงามและไม่มีทุกข์อีกต่อไป ก้องภพเข้าใจในที่สุด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาจึงรักรัฐด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ไม่ครอบครอง ไม่บีบบังคับ และความรักของเขาก็กลายเป็นสิ่งที่สงบสุขในใจของเขาเอง แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เพราะความรักมักมาพร้อมกับความยึดติดและความกลัว รักที่ต้องการครอบครองนำมาซึ่งความทุกข์ แต่รักที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน คือรักแท้ที่จริง หากเราปล่อยให้รักเป็นไปตามธรรมชาติ มันจะสงบและงดงามเหมือนเงาที่สะท้อนบนผืนน้ำ จบบริบูรณ์